สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในเกม Arena Breakout เหมือนเดิมนะครับซึ่งระบบอยู่บน <coughs> ข้ามไปต่อไม่ได้เพราะว่านี่เป็นแค่ช่วงผมรีบอัดเฉยๆ ก็คราวนี้ผมไปโหลดโปรแกรมอัดมาแล้วโปรแกรมโมบายเฟที่เห็นยูทูบเบอร์มือใหม่เขาใช้กันผมก็เลยไปโหลดมา เพราะว่าคนจะใช้ให้มือถือไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยตาแบบมือถือหน้าจอเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ไฟล์หมดอะ นั่นแหละ ที่คนจะใช้อะไรดี โอเค อีเวนต์การซื้อแบบแต่เวลาวะ ฉันเนี่ย มาตอบดับครูฝึกวะ ข่าวอะไรเนี่ย จอแล้วมันก็โอเค อีเวนต์วะ สวัสดีไอที่ โอ้ MPR ไม่ใช่ ไปเลยโอ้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  what the คืออะไร what อะไรคือไปเลยแล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย บอกคือผมจะให้5 ดาวอ่ะ ไม่รู้ใช่ไหม คืออะไรทำไมมันไม่ให้ผม Hello what the ทำไมมันไม่ให้ผมอ่ะ ตัวอ๋อหรือวางศูนย์ โยโยโย ผมเข้าไปเรื่อยๆดีกว่ากูแฝงตัวแล้วหารับได้ว่า ที่ได้มือถัดไป จับคู่ต่อ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าผม อืมโอ้ยคนพม่าคนพม่ามา ดู คนพม่าเล่นเกมอยู่เลยแล้วต้องไปรัฐบาลทหารพม่าครับไม่ได้โม้จะเป็นเรื่องจริง ขอคอดี แต่ผมว่ามันเกะกะไปเลยดีไว้ตรงโมบายเชอร์ที่เราเจอ มันอยู่ตรงหน้าจอผมว่ามันเกะกะมากเลย โอ้ช้านะวะ โอเคเข้าเขาจับเซตเดอร์ทหารพม่าอยู่เลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทหารตอบกลุ่มทหาร กลุ่มตำรวจทหารตำรวจพม่าครับสวัสดี กลุ่มทหารรัฐบาลพม่าครับสวัสดีครับ เออเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยรัฐบาลทหารเอ๊ะ พี่มันมีอะไรอะพี่ อ๋อ พี่ไปค้นมาเลยก็ได้นะพี่เอาดูโฟมดีไม่ค้นไม่มีอะไรหรอก ใช่ไหมเนาะเอ้ย มีปืนฟอร์ว่ะ เอาซะหน่อยปืนฟอร์ อยากโดน headshot ไหม คุณอยากโดน headshot ไหม เอาปืนฟอร์ headshot ได้ไปเลยโผล่หน้ามาสิโผล่เลย พี่อย่าให้ผมดำหน้าสิพี่ผมไปด้วย แต่ผมจะไม่อยู่ได้อีกด้วยผมจะไปกับพี่พี่ พี่เป็นไรพี่ไปสิพี่ ใน headshot ไปรัฐบาลทหาร ว่าพี่มีอะไรเหรอ What พี่มีอะไร ไม่ปลอดภัยวะเสียที่ เสียพี่ใช่ไหมหรือเสียใคร เอาเว้ย โผล่มาสิเราอยากมาชัด เราอยากมาชี้อันนี้สวยเลยนะโผล่มาสิอยากยิงอัดหัวเลย ตัวเบอร์ อุ้ย อ๋อเอ็ม บัวอะไรมันต้องมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้น ก็ว่าเพียงพอ ไอ้ มันจะฝูไหม ต้องตามจะฝู มันมาอย่างนี้เลย จะฝู ปลดจะฝูเออเอาจะฝูมา ฮะ ต้องปลดจะฝูมา สวัสดีพี่นะคะเพราะว่า พี่มันไม่มีอะไรหรอกพี่ไม่เชื่อพี่ก็ดูดิ พี่เห็นไหมไม่มีอะไรหา ทำไมผมไม่เอาไปหรอกพี่ไปเถอะ โอ้เอาระดับสูงเลย หยิบมาให้หมดเนี่ยไม่มีอะไรนะหยิบมา พี่ฮะธรรมดาหาพม่าต้องไปแล้ว อ๋อยังอยู่ยังเจ็บคออยู่เลยพี่ยังฟาอยู่เลย พี่ข้างบนมันมีของฟาแล้ว โอเคแต่พี่เดี๋ยวผมไป เพราะจะบอกว่าพี่เขาไปฟาแล้วพี่เขาจะโดดว่าแต่คาวแล้วจะบอกว่า ช้าเออ ช้าเออ พี่เอาไปแล้ว ใช่ไหมอย่าบอกนะว่าหน้ามันเลย ว่า เอาพี่จะโดดมาได้ไงเนี่ย โอ้ย โอ้ย จี โคตรดนตรีอะบอกเลย โอ้ยขอเพียเว้ย
The magazine in your chest rig is empty. Remember, bullets need to be loaded into the magazine before switching mags.
โอ้ย ไอ้ชี้ยเสียกูอยู่ไหน พี่ไปด้วยพี่มาผมด้วยเชี่ย พี่มาผมด้วยพี่ มาผมด้วย ผมไม่อยากตายพี่ไปด้วย เชี่ยไม่น่าอยู่เลย พี่ผมไปด้วยพี่ผมได้ใจเหรอ พี่รอผมด้วยนะขอร้องผมไม่อยากตาย
Retreat! Retreat!
โอเคพี่ พี่ถอยพี่ผมถือปืนลูกซองแล้วพี่เป็นตัวแรมโบ้อับดาวนะเดี๋ยวผมเป็นตัวปิดช็อปเอง พี่ทำอะไรพี่ สอนทำเครื่องมาดู ฮะ พี่รอด้วยอย่าเพิ่งยิงกู พี่ผมจะตามพี่ไป พี่ทหารพม่า ทหารรับจ้างพม่า พี่ค่อยๆเดินหน่อยจะได้พี่จะศัตรูอัดหน้ากะเหอะ What the fuck? สงสัยว่าต้องได้เยอะ พี่ไปเลยเดี๋ยวผมพีเดียวคาสโตรได้เลย พี่แน่ใจเหรอว่าไม่มีคนเหรอพี่ นั่น เว้ย พี่ หนูมีอะไรให้รู้บ้างวะพี่อย่ามาพี่ โอ้ โอ้สัตว์พี่เลย พี่ ชิบหายครับพี่กูหายตัวแล้วแล้วมีคน พี่อยู่ไหนพี่ขอ พี่อยู่ไหน
The magazine in your chest rig is empty. Remember, bullets need to be loaded into the magazine before switching mags.
พี่ช่วยด้วยพี่ ไอเชียตัวใจพี่ไปอ๋อพี่อยู่ด้วยเร็ว พี่เอาด้วยเชี่ย ไม่ตายหายแล้ว ไอ้โยจบแบบนี้โอ้ พี่เอาด้วยผมจะไม่อยากตายโอเคไหมพี่ ไอ้สัตว์พี่เอาด้วย มันมีที่อะไรอะไรพี่ พี่ มันมีอะไร ปิดด้วยเว้ย เออผมก็เคยโดนตรงนี้พี่ผมเคยโดนเฟกจอยอะเอานี้มาแล้วพี่ อุ้ยเชี่ย มีตัวอะไรอ่ะเฮ้ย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  พี่เอาระเบิดโยนอย่างนั้นเลยเหรอ ไอ้เสือไม่มีเหี้ย นี่คือคนที่ตายครับไม่ได้โม้ไอ้เสือ ชิบหายแล้ว แต่ผมไม่หมด
Hello, hello. Can you hear?
ฮัลโหล